ครับผมสั่งมาแล้วครับผมมื้อนี้ผมสิให้เพิ่นเบิ่งรถเบิ่งลาให้จังหน่อยพอดีมากินข้าวกินน้ำครับผม ครับผมกำลังมาครับอันนี้คือรถสั่งครับผมโอ้ยห้างค่ายก็อย่างครับผม อันนี้เป็นช่างที่สัญจรครับผม รับเฮ็ดทัวร์ราชอาณาจักรหวัดดีครับผม นี่ครับผมช่างท็อปครับผมครับสวัสดีครับผมเดี๋ยวกินข้าวกันมายังเนี่ย กินข้าวมายัง
บ่ายมาแล้ว
โอ้โหกินบ่ายมาแล้วเดี๋ยวกินแลงกันนะกันว่างกันเอาจัดการกันเลยกันนะ หรือจะกินน้ำกินท่าก่อน ฮะ มาเขามานั่งกินน้ำกินท่ากันมาเร็วมา เอากันนะครับจัดการซอยจุก่อนเลยเนาะ มา โอ้โหอย่างงามเลย
โอ้เหนื่อยคืองาม
สั่งมาไว้ทา
อันกินซอยจุสิ
ซอยจุมันนี้ซอยจุครับ
โอ้ยเอาเข้ามา
มีหอดเบียร์
ครับผมสร้างเพิ่นว่ากินจุเพิ่นว่า แซ่บๆเอาคนแก้วก็คือแม่ แก้วนี่โอ้ มีทุกอย่างมีทุกอย่างอยู่นี่
ปลูกไว้แต่ใส่ผักมันแพงโพด ซื้อผักพัน
โอ้เพียนี่ต้มใหม่ๆคุณแม่
ต้มไว้ทาเรียบร้อยแล้วก็จะ
โอ้โห
บ่กล้ากินเพียดิบเด้
แม่น เพื่อสุขภาพ
จ้ะ
หอมการสดๆครับมื้อนี้เฮ็ดกินอยู่บ้านครับ เฮ็ดกินอยู่บ้านอยู่ซอง
ผักชีบ่มีเด้ไปหาเมื่อตลาดบ่มี
อ๋อใส่นี่ละเอาตามมีตามเกิดมื้อนี้
จ้ะ ผักแพงแพงผักชีผักหยังก็ขาดตลาดไปทั่ว
แล้วเสียงเครื่องบินมาแล้วครับผมบ้านอยู่ใกล้สนามบินโอ้ยเบื่อ
<laughs> ม่วนดีเด้ล่ะ <laughs> คนโพดเนาะ
แจ่ว มันข้นโพดมันข้นโพดโอ้เฉพาะแจ่วมันก็ข้นเพีย
<laughs>
บ่เพียมันข้นมันเลยเฮ็ดให้แจ่วข้นตัว
เพียมันคนเพียมันคนพร้อม ต้มสองรอบเต็มมือซ้อน
อ้าว
เดี๋ยว ซื้อดีพกมานำสองถุง ดีแท้ โอ้สุดยอดเลย
ได้
โอ้ยก็มากับแม่ ไรหน่อยก็แซ่บหน่อย ใส่หลายก็แซ่บหลาย จางเข้มพอแล้ว เพิ่นอิ่มๆยังค่อยเฮ็ด มื้อเช้าเพิ่นไปเฮ็ดของเจ้าอื่นเพิ่นบ่ทันได้กินข้าว
ร้านครับผมใครต้องการซ่อมรถซ่อมลาเนาะ
จ้ะช่างท็อป
ก็โทรมาครับผม
เกิดรถมีปัญหาอยู่กลางถอกกลางทางกะคันจำเบอร์โทรช่างท็อปได้กะโทรหากันได้เด้อจ้ะเด้อ
ครับอยู่ในกรุงเทพนั่นบ่
จ้ะปรึกษากันได้
ครับ โอ้ทางคุณจุเลยเอามื้อนี้ทางท็อป เขาเรียกว่าหน่วยเคลื่อนที่เร็วของทางผมครับผม
สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับช่างดาวครับ
ผม ครับทางดาวกับทางท็อปเพิ่นมาครับ
มื้อนี้มากินซอยจุ
ครับผม
เอารุ่นไหน
นี่แหละกำลังเสียบเลย
เอาอัน
ว่า
อย่าลืมบอกเบอร์โทรทางบ้านเลยเด้อ ซ่อมเคลื่อนที่เร็วบางที
ซ่อมเคลื่อนที่
อ่า
0832573270ครับ
อ่า
ช่างท็อปครับเรียกใส่ได้ครับ
ภายในปริมณฑลเนาะกรุงเทพนี่แหละครับผม
ครับ
รถเสียกลางทงกลางทาง
เอาเลยเด่นครับ
ไปเอาเลยตัวนี้
เอาเลยเลยครับ
โอ้โห
สุดยอดเลย
สายโหดว่ะ
เดี๋ยวมาเบิ่ง
สุดยอดเลย
เออ ถึงบ่ถึงบ่
ถึงครับถึง
ผู้หั่นก็หั่นไป โอ้ย เดี๋ยวนอกกับน้ำลายแตกน้ำ รุ่นนี้
ก็ผู้ซอยก็ซอยไปผู้กินก็กินไปเอาจานไป จัดเต็มๆไปเลยเนื้อไม่ไหม
แบ่งไหนแบ่งใจไว้ โอ้ขึ้นหอดพวกอยู่บ้านเด้ กันในหันจังสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาตัวนั้น
เต็มวงเลย <laughs> ฮะ30 กีบพร้อม เดี๋ยวเด้อสั่งเอ้ย เออนั่งนั่งนั่งเออ
เดี๋ยวมาลอง30 ขีดจังหน่อยบ่กันนะ
นี่ เอาเลย กินแซ่บๆก็มีแห้งเห็ดเวียกตัว
อืม
โอ้พริก
เผ็ดคักเลย <laughs> ปลูกอยู่หลังบ้านแล้ว
เผ็ด
30 ขีด
อันนี้จะคำแหน่
กินข้าวเคียงเลยเด่น
เอาจังสีลำยังค่อยได้ บรรยากาศดี จักหน้าจักหลานเด้อบัดนี้เด้อ เอาน้ำปลาอีกบ่แก้ว
พอแล้ว
บ่
แซ่บ ไม่บอก
คุณจ่า เครื่องตับนะ
ตับโลกลัว กับเนื้อไป2 โลพอดี <laughs> กินลงไป
นี่ครับ หนังสือ ตับเรื่อง
ตับเอาแบบไหน เอาแบบนี้ย่างสิบ่
มาลองจับมือกันหน่อยบัด
<laughs> หวานจ่วยเลยติ
จะไม่สดครับ
แซ่บๆจะได้มีแห้งเห็ดเวียกเห็ดงาน มื้อนี้ลาบปากสร้างตัวมื้อนี้ เพิ่นไปใส่เพิ่นได้หากินเองเด้สร้าง
ว่าที่เฮ็ดเวียกแล้วจังกิน
<laughs> อดใจบ่ได้ติ
ซีน ซีนมันงามโพด
สินงามปวดอดบ่ได้ติ
แต่สิได้เฮ็ดบ่เฮ็ดได้โดดกินแล้วจานได้นอนอยู่
อย่าว่าจังซั่น
โอ้
เฮ็ดแล้วก็กินอีกจึงค่อยเมียบ้าน ให้มันแล้วแรง แล้วขอตัดสักคำกันนะ บ่เอาทอสร้างดอกย่านสร้างเพิ่นจากอาย <laughs> โอ้เปียกคน พักจำตัวนั้นก่อน
สีงาม โอ้
ขั้นสมไปถ่ายอยู่ดิ กินนี่ก่อนเตะ ว่าเอานี่ก่อน
เดี๋ยวมันสิตัดกัน
มันจะตัดกันดิ
เดี๋ยวห่อไปกินตอนแรกอะไร หรือ ซ่อมแล้วค่อยกินก็ได้
เจียวผักใส่ ป้าเจียวขมแล้วบ่แล้วเอาเนี่ยผักใส่คุยอีกอยู่ ผมตายว่าว่ากันตัวนี้ติ
โอ้สุดยอด ครับคือพี่น้อง
เอามาใส่หลังบ้านเลย
งาม
กินเลยเด้อ แต่บ่ได้ <laughs> เก่งเก่งใจสร้าง ตอนนี้ก็สร้างหลาย อืม เขาบันคักเนาะ
อืม
นึงเขาไปถาสองกองเลย <laughs> ตามที่เปรียบดูข้างล่าง
ผักหลายๆบ่ต้องกินข้าวก็ได้
จังไรวะน่ะ ว่าเหรอ
<laughs> เขาเอาได้แต่ อ่ะ
เอาเยอะไปปะ
เอาสีเขียวมาจากหน่อยบ้างกันนะ พอได้หวานจ้วยจักหน่อยบ้างกันนะ
ตัวนี้
อยากนำเดือดกันนะ โอ้
แซ่บป่ะ ลองซิมเบิ่งจะปากกันนะ
หลายปีที่ตะจึงค่อยได้ซิมเลยน้ำ
โอ้
30 กีบกัน หวานจ้วยจะข้ามกัน
เข้ากัน
แม่นบ่
ผักใส่กับซอยจุ
แต่มัน พานำกันนะ
<laughs>
อืม
ตั้งไปว่าให้เอาคันหน้ามันอยู่เลย คันหน้าหมดก่อน
กินยำไปบ่เบื่อจักเที่ย ซอยจุแม่น้อง
เฮ็ดแบบมือมันจับเลยเนาะ
อืม
เบิ่งเบิ่งเนื้อแดงแดง
เนื้อไอ้ช่อน เนื้อมันงามเลย
เนื้อเราสดดีเนาะ
เป๊กอีกไหม จัดไป ไฟซอยสีนางขาซอยให้ มาค่ะมามามา <laughs> เนื้อแดงใจไว ที่แรกว่าจะฟักลาบ สร้างมาว่าต้องลาบเลย <laughs> จูเลยแต่เนื้อมันงามพอเลย เปิดกินจังหน่อยนะ
หวาน
ลวกแกงอยู่ข้างล่าง
โอ้ เริ่มอุ่น
ไปอันสองมื้ออื่นได้กินได้เทื่อบ่ละก้อย <laughs> จุจังซี่ได้กินบ่ มึง งามคักอีหลีเลย ไอ้ เอานี่ อย่าตีนะเงียบไว้นะ
น้ำหูน้ำตาไหลกันแล้ว
<laughs> สร้างกระสร้างสนาเตือเจ้ามีนุ่ง <laughs> จับไปไว้พี่ เอาเนื้ออีกเนาะ ฮะ
เพราะว่าพอแล้วเดี๋ยวตอน ซ่อมรถแล้วค่อยมากินอีก ว่ามันสิซ่อมก่อนกินครับผม กลายเป็นกินก่อนซ่อม
<laughs> อ๋อคนหิวข้าวเนาะ
เอาตามสบายครับผม
มันจนบ่ายแล้ว
เพิ่นว่าสิมาแต่เช้าเนาะ
ยายน้องกินข้าวไปคาบนึงแล้วกินก้อนแล้ว
น่าจะเป็น เกือบบ่ายโมง อันนี้เป็นลูกหลานครับผม เป็นลูกหลานที่มา
ถ้ารถเสียรถหยังอยู่กลางทางก็โทรหาได้เบอร์โทรช่างท็อปกับช่างหยังก็
ครับผม
ช่างบ่าว
ช่างบ่าว
จ้า ปรึกษากันได้
ครับสั่งมันก็อิ่มเรียบร้อยนะครับผม
อิ่มแล้วก็สิไปลงมือเฮ็ดเวียกก็อย่าลืมด้วยจ้าฝากช่างท็อปช่างบ่าวนำด้วยจ้าเด้อคันรถมีปัญหากลางทอกกลางทางรถเสียก็โทรหาได้จ้า
อ่า
อันเบอร์โทรเด้ช่างท็อป
ย้ำเบอร์ ย้ำอีกทีนะ
0832573270 ครับ
ครับผม
โทรเรียกได้ครับ
นายฮ้อยเผือกวิถีสามเฮาครับผม
จ้า
ขอบบุญขอบคุณสำหรับคนที่อยู่ทางบ้านนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับเด้อ
จ้าสวัสดีจ้า
อยู่ดีมีแรงกันทุกคนครับสวัสดีครับ